Ja, giftig. Ja, ich habe gelesen auch. Aha. So, bye bye, Papa. <laughs> โอเค โอเค ไปส่งคุณลุงทำงานนะคะ คุณลุงไปทำงานวันแรกนะทุกคน ส่งตรงนี้นะคะ คุณลุงข้ามไปฝั่งโน้นคนนี้จะไปไอชิกโอเค เดี๋ยวเราจะไปดู แม่น้ำตรงหมู่บ้านไอชิกนะ มีผักอะไรให้เราเก็บบ้าง โอเคนะคะทุกคน Schön.
สวัสดีค่ะทุกคน ทักทายจาก แม่น้ำซาเล่นะคะ นี่น้ำไหล ลงจากเขานะคะทุกคน ตรงนี้ก็เป็นลานหินที่เคยพามาแล้วครั้งหนึ่งเนาะ วันนี้มาส่งคุณลุง ไปทำงานวันแรกนะคะ แล้วก็เลยเดินมา นี่ทุกคน นี่คือผักนะที่ เขาแก่แล้วนะ ผักกาด เป็นผักกาดสนิมนะทุกคน มีขึ้นทั่วไปเลยนะคะทุกคน เห็นไหมเห็นไหม นี่ทุกคนดอกอะไรโอ้โหนี่ทุกคน สวยงามมากเลยนะ เห็นไหม โอ้นี่ก็เป็นผักบุ้งนะทุกคนนี่ผักบุ้ง นี่ผักบุ้งต้นใหญ่มากเลยนี่เอาไว้ประดับนะคะเห็นไหม นี่คือต้นใหญ่มาก เห็นไหมทุกคน ดูใบใหญ่มากนี่คือใบ โอ้โหใหญ่มากเลย เราจะเดินเลาะไปนิดนึงโอ้นี่ก็ต้นสะเดานะทุกคนนี่ นี่คือสะเดานะทุกคนเห็นไหมนี่สะเดานะ สะเดาฝรั่งนะคะนี่ โอ้โหนู่นกอนู้นทุกคน วายผักบุ้งกอใหญ่มากเลยเห็นไหม นี่ทุกคน ผักบุ้งกอใหญ่มากนี่ทุกคนเห็นไหม เขาจะอนุรักษ์ไว้เนี่ยไว้ดูนะเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหม เป็นไม้ประดับไปเลยนะ นี่ทุกคน นี่ผักบุ้ง รอยชาวบ้านเขากำจัดออกนะทุกคน เดินไปนิดนึงเดี๋ยวจะทะลุที่ไหนเนาะ ทุกคน นี่ก็เป็นที่โล่งๆนะ เป็นสนามเด็กเล่นของเด็ก ก็ไม่มีอะไรแล้วนะทุกคนก็เป็นป่า จุดแค่นี้ไปต่อไม่ได้แล้ว โอเค ไปต่อไม่ได้แล้ว นอกจากจะเลาะแม่น้ำไปนะทุกคน อันนี้เวลาน้ำขึ้นเนี่ยทุกคนเชื่อไหมขึงว่าไว้เล่นกระโดดน้ำ แสดงว่าเวลาน้ำขึ้นน้ำจะสูงมากเลยนะ เห็นไหม โอ้ย เดินไปตรงนี้ เป็นหินนะทุกคนลานหินนะ ไม่มีอะไรเป็นลานหิน เป็นที่เหมาะสำหรับมาตกปลามากเลยนะคะ ทุกคนเห็นไหมนี่ริมแม่น้ำ เราจะไปดูริมแม่น้ำนี่มีผักอะไรบ้าง เป็นต้นไม้ใหญ่นะทุกคนนู่นแล้วก็มี นู่นป่าผักบุ้งนะ ทุกคนผักบุ้งร้อยเขาตัดออกไปเห็นไหม มันขึ้นมาเอ้ยไม่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ผักบุ้ง เป็นเนนเสือ ตำแยทุกคน นะตำแยนะคะ ตำแยฝรั่งทุกคน นะคะเย็นสงบมากเลยโอ้โห สดชื่นมากเลยทุกคน นี่ตำแยฝรั่งทั้งนั้นเลยนะ นี่ผักบุ้งทุกคน ป่าผักบุ้งนู่นทุกคน อย่าไปนู่นนะ อย่าไปนู่นเลยเห็นไหม อย่าไปนู่นเลย นู่นเราจะข้ามไปไว้ เราจะข้ามไปได้ไหม ทุกคนเป็นขอนไม้ สามารถไต่ไปได้นะ ทุกคน สามารถไต่ไปได้นี่เห็นไหม แต่เราไม่ต้องไต่ไปหรอกเนาะมันไม่มีอะไรแล้วเนี่ย เป็นแค่น้ำไหลมาโอเค ไป กลับดีกว่า ค่ะทุกคนไปกลับกันดีกว่า เราก็มาเดิน รับอากาศบริสุทธิ์นิดนึงทุกคน <laughs> อากาศดีมากเลย เนาะ